แม่พี่น้องทางบ้านทุกทุกท่านเด้อค่ะ สายบุญสายศรัทธาเพิ่นมารวมเฮ็ดร่วมสร้างนำอยู่นี่ก็ให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อให้ถือเลขหลายๆให้โชคให้ลาภปู่ก็ย่าให้โชคเพิ่นเด้อ เพิ่นถือเพิ่นก็คืนมาเฮ็ดให้คือเก่าเวียงว่างปู่ย่าก็ใหญ่โตไปเรื่อยเดินี่ คันปู่ย่าบ่ให้ถือเลขถือเบอร์นี่เขาบ่มีเงินสร้างเด้อเงินก็มานำเลขนำเบอร์นำดอกไม้สวรรค์เฮานั่นล่ะ สาธุเด้อปู่ย่ามื้อนี้ลูกหลาน มาเฮ็ดมาสร้างแล้วมาเคลียร์ที่ถมที่สิเทพื้นเป็นหม่องบวงสรวง สิบ ห้าคุ้มสอง หายปู่พญานาค มาเบิ่งเขาเฮ็ดเขา เด้อรัฐบาล เออสาธุสาธุ ว่าเพิ่นมาเฮ็ดให้บ่แม่นว่าเพิ่นถือเพิ่นถือ โอ้ย สิสร้างแล้วเนาะ ดอก บ่แม่นบาท ได้ ให้ถือเลขง่ายความเลข มันออก ทั้งไทยทั้ง ได้สร้าง บอกปู่บอกย่าแล้วแล้วสิพาค่ะ ตอนนี้ก็กำลังสร้างเนาะจ้าเนาะ ค่ะคนละขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะสิบ่ได้อยู่บ่ปู่ศรีสุโธย่าปทุมมาก็ได้ ตั้งแต่หอปู่หอย่าก็ยังได้เนาะ ก็ยังเฮ็ดก็ยังได้อยู่เด้ เพิ่นก็ให้โชคให้ลาภได้สร้างอยู่เด้ ให้ได้ให้ปังๆมันๆเด้อเมื่อคืนฝันดีอยู่ฝันว่าไปเอาบายศรีพญานาคเนาะค่ะ ไปไปเอาบายศรีเบิกทรัพย์ เปิดโชคเปิดลาภในเด้ออาจารย์ว่าสั่นไปเอาน้ำครูบาอาจารย์เพิ่นก็เลยว่าของตัวกำลังเฮ็ดเฮ็ดให้อยู่บ่ได้ลืมเพิ่นว่า แล้วสิขอเป็นบายศรีเปิดโชคเปิดทรัพย์เด้อว่าสั่น แพงเด้เพิ่นได้ว่าเนาะแพงก็สิซื้อเบิกทรัพย์ก็เลยว่าหั่นนะในความฝันน่ะนะ อืมสะดุดละมั้ง โอปอกำลังคุมงาน ค่ะโอปอก็มีความหวังเบิกทรัพย์ก็มีความหวังเนาะค่ะเนาะจะถูกเลขงวดวันที่สิบหกตุลาคมนะจ๊ะ ฝันหันฝันดีดีอยู่ นี่ สิพามาฟังความฝันเนาะค่ะโอ้แสบตา <laughs> ย่างเลาะไหลเหงื่อแตกพี่น้อง แสบตา เดี๋ยวขอเช็ดเหงื่อก่อน เหงื่อเข้าตาค่ะ ค่ะสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะ บ่ว่าจะอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศเนาะค่ะเมื่อนี้เบิกทรัพย์ค่ะ กำลังเฮ็ดกำลังสร้างยะลานพญานาคนะคะเป็นบ้าน เศรษฐีนาคราชแม่เบิกทรัพย์เนาะเรือนเศรษฐีนาคราชเนาะค่ะ ก็สิเฮ็ดเป็นบ้านสวนแต่ว่าข้างในนี่ก็สิเป็นหม่องสักการะก็ยินดีต้อนรับสายบุญทุกท่านเนาะค่ะ ผู้ใดจะบุญหรือว่ามาขอโชคขอลาภ ด้วยตัวเองก็มาได้นะคะอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรนะคะ บาดนี้ผู้ใดสิมาไหว้ปู่ไหว้ย่าให้เพิ่นกลับไปเข้าฝัน บางคนเส้นตรงกันถูกสามตัวก็มีจ้า บ่ต้องรอน้ำเลขน้ำเบิกทรัพย์ก็ได้เนาะค่ะเนาะมาขอเอง ไปซื้อเองถูกเองก็ได้คือกันหลายคนอยู่เด้เพิ่นมาขอแล้วเพิ่นได้เนาะจ้า เบิกทรัพย์ก็ได้ย้อนโชคลาภนี่ล่ะก็ถือหลายงวดเนาะค่ะบ่แม่นถืองวดเดียว ก็ได้ซื้อที่ไปซึ่งเป็นดอนปู่ตา ดอนนี่ก็มีความเข้มขลัง คือประวัติเป็นปู่ดงในเข้าเจ้าเห็นยามฝนตกไต่กบไต่เขียดมาพ้อปู่นางโจโคอยู่ปลายปลายหน้านั่นล่ะ เป็นคนโบราณเพิ่นว่าใส่สุดโบราณสุดขอมมาค่ะ บังเอิญว่าเบิกทรัพย์ก็เลยได้มาซื้อได้ได้มาแปลงให้มันแปลนแล้วก็มาสร้างหอปู่หอย่า ก็ได้โชคได้ลาภตำลาวแล้วก็เลขไทยเนาะค่ะบัดนี้ก็กำลังขึ้น ฐานแล้วแล้วตอนนี้กำลังเกตเกตดิน นะคะ เพื่อจะเป็นลานไหว้ลานบวงสรวงผู้ใดจะมาร่ำถวายปู่ศรีสุโธย่าปทุมมาปู่องค์ดำ แล้วก็ปู่เจ้าที่ปู่แปดศอกย่าแปดศอกก็มาร่ำถวายได้เนาะจ้าเนาะ เบิกทรัพย์ก็ยินดีต้อนรับนะคะ บัดนี้มาฝันที่เมื่อคืนนี่ ฝันว่าไปสร้างบายสีเขาไว้แต่โดนน่ะเขาห้องก็เฮ็ดให้ เลยไปถามอาจารย์บายสีเปิดทรัพย์ที่คอยสร้างน่ะอยู่ไสว่าซั่นคอยมาเอาเลยเด้ว่าซั่น เพิ่นก็เลยบอกว่า เฮาบ่ได้ลืมเด้เฮากำลังเฮ็ดอยู่นี้ว่าซั่นเดี๋ยวไปแล้วเป็นบายสีพญานาคเพิ่นกำลังเฮ็ด บายสีเปิดทรัพย์โตน่ะมันแพงเด้มันอันใหญ่บ่แม่นอันน้อยเด้เพิ่นว่า ของโตอันใหญ่ว่าซั่นบายสีตัวน่ะให้เฮาได้เฮ็ดซะก่อนเพิ่นว่าจังซี่เบิกทรัพย์ว่ายามใดสิเฮ็ดยามใดสิแล้วเด้ว่า สิแล้วแล้วมันแพงเด้เพิ่นว่า แพงบ่แพงแบบใดเพิ่นว่า ห้วยก็แพงเติบแล้วเพิ่นว่าราคาหลายบาทเพิ่นว่า บาดนี้เบิกทรัพย์กับได้มาสามตัวเนาะค่ะเนาะได้มาสามตัวคือราคาเพิ่นเขียนให้แล้วว่าเท่าใดเบิกทรัพย์ก็เขียนลงนี้แล้ว แล้วก็ระบายสีไว้แล้วคือตัวเน้นเนาะค่ะต่องวดนะคะต่องวดหลังเลขออกเบิกทรัพย์ก็ไปพูนอ้อมกอด้วยดีเนาะค่ะ ปูเพิ่นเอิ้นไปปูดำเพิ่นว่ามาเอาโชคว่าซั่นไปฮอดเลยไปเสี่ยงแซมซี่เขย่าเขย่าตกออกมาได้หนึ่งหนึ่งห้าเนาะค่ะแซมซี่ซึ่งหนึ่งห้าก็ดังจนอั้นไปแล้วเนาะจ้ะไปเสี่ยงแซมซี่อยู่กับปูดำได้หนึ่งหนึ่งห้าบาดนี้ก็เลยมาขอเลขล่าง สิไปหยิบลอตเตอรี่เลขล่างว่าสั่นสองตัวล่างปูเอ้ยวันที่สิบหกตุลาคมสองตัวล่างเนื้อปูเด้อว่าสั่นขอปูดำอยู่อ้อมกอด้วยดีพะนะอุทยานอ้อมกอไปทั้งคำชะโนดเนาะซึ่งสถานที่แห่งนี้โอปอเพิ่นเห็นปูนะย่างน้ำก้นเบิกทรัพย์ใส่สุดสีขาว เบิกทรัพย์ก็เลยขอเพิ่นให้เลขแม่นแล้วก็ให้มีโชคมีลาภตลอดก็เลยได้มีโอกาสได้กลับขึ้นไปงวดนี่ล่ะไปแล้วไปได้เลขอีหยังหูบ่ไปจับใครไปจับใครขึ้นมาขอเลขล่างสองตัวกับพ่อว่าสั่นได้แปดหนึ่งพี่น้องแปดหนึ่งกลับน้ำเป็นหนึ่งแปดเนาะค่ะว้าติโทหลังจากไปจับใครอยู่อันอ้อมกอดด้วยดีกลับมามาชื่อหนึ่งแปดแปดหนึ่งฝันได้กินเขาวพี่น้องฝันดีดีเป็นตะถือให้ฝันว่ามานั่งอ้อมวงกินข้าวกันเขาตักข้าวเจ้ามาให้กินก็เลยว่าข้าวเจ้าอีหยังเจ้าคือขายจานละแพงแท้ว่าซั่นซิมเบิงที่ล่ะมันเป็นข้าวพิเศษข้าววิเศษแล้วก็ข้าวพิเศษซิมเบิงรสชาติบ่คือข้าวเจ้าธรรมดาเพิ่นว่าเบิกทราบกับตาข้าวซิมเบิงรสชาติมันสิหวานมันแล้วก็หอมข้าวอีหยังคือหอมแท้แพงปานใดข้อยก็ซื้อได้แนวนี้ว่าซั่นแปลว่าเลขบวกทรัพย์เข้าแล้วฝันดีจังซี่หนึ่งหนึ่งห้ากับแปดหนึ่งเด้กับเก้าศูนย์เนาะเอาไปเสี่ยงนอนมื้อน่ะนะฝันว่าได้กินข้าวพี่น้องคิดว่าจังใดเลขสีขาวบอนะคะคอมเมนต์มาได้เนาะจ้ะเบิกทรัพย์กะจัดมาแล้วนะคะฝันดีเนาะค่ะบาดเมื่อคืนเนาะฝันดีค่ะคือฝันว่าไปเอาบายสีที่สร้างไว้บายสีนั่นคือบายสีเปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดทรัพย์เท่านั้นว่าสั้นข่อยเสียวไปเปิดโชคเปิดทรัพย์อาจารย์ผู้นั้นได้ว่าของโตมันแพงเฮากำลังเฮ็ดอยู่มันอันใหญ่มันบ่อันน้อยเพิ่นว่าเพิ่นเสียเงินนำเบิกทรัพย์ สามพันห้าจ้าแล้วก็อย่าลืมฝันว่าตำรวจจับบ่คันได้ออกล่าวเนาะตำรวจจับปรับเงินเก้าร้อยบาทเบิกทรัพย์ก็เลยตัดศูนย์ศูนย์ออกคือเก่าเหลือเก้าศูนย์เนาะค่ะอย่าลืมนำเด้อเก้าศูนย์เป็นแนวทางมีเข้ามีหลุดชอบค่อยตามนะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นแนวทางเด้อค่ะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ค่ะมื้อนี้ก็ ไปต่อรัฐบาลไทยนะคะ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด เนาะค่ะมื้อนี้ก็เกตดินแล้ว เริ่มสร้างไปน้อยๆเนาะฐานปู่ย่าก็ได้แล้วยังแต่องค์ปู่องค์ย่า อยู่ที่ว่าปู่ย่าสิให้โชคเฮาเฮาก็ได้ไวคันเพิ่นบ่ให้นานให้เฮาก็นานได้เนาะ ถ้าเฮาตั้งใจจะสร้างก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ตามกำลังศรัทธาตามงบ ถืกว่าใดก็สิเฮ็ดให้เด้อปู่เอ้ยย่าเอ้ยคันบ่ถืกก็บ่ได้เฮ็ดแล้วบ่มีเงิน เพราะฉะนั้นปู่ย่าอยู่ให้มันถืกเด้อสิได้บูชาปู่ศรีสุโธย่าปทุมมา มาตั้งไว้เด้อค่ะบัดนี้ อันนี้รัฐบาลไทยนะคะ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ เลขใหญ่เด้อพี่น้องบาทนี้เดี๋ยวสิว่าบ่เห็นเด้อจ้า